สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ อี พี นี้พิเศษอีกแล้วครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ เป็นอดีตนะครับผู้บัญชาการหน่วยซีลและเป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพเรือนะครับ และปัจจุบันนี้เป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
หน่วยซีลเนี่ยบางทีทำงานในสภาวะที่ที่ไม่ปกติที่คนอื่นๆก็ทำไม่ได้อะ
ครับ ไอ้สภาพอย่างนี้ไม่มีใครกล้าดำน้ำมาหรอก มันโอ้โหทะเลรุนแรงขนาดนี้ตาย
ใช่ ถูกต้องครับ คลื่นลมแรงมากแต่เราต้องปฏิบัติต้องไปขึ้นในโขดหินที่มันอันตรายคลื่นซัดอะไรเนี่ยหนักก็หนักมากที่สุดทรมานจิตใจมากที่สุด
ครับ เพราะเวลาคนเราเนี่ยมันจวนเจียนตรงนั้นแหละมันจะเกิดความกลัวและความท้อแท้อย่างที่สุด
จะใช้วิธีการไปก่อวินาศกรรมเรือรบข้าศึกเนี่ยดำน้ำกำลังส่วนนี้เป็นกำลังเล็กๆแต่สร้างความเสียหายกับศัตรูอย่างใหญ่หลวงเนี่ย
ครับ ครับ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ พลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่อาภากรนะครับ
ครับได้
<laughs> พี่อาภากรเป็นคนใต้
ได้ ใช่
นะครับนครศรีธรรมราชถามพี่อาภากรเรื่องราวชีวิตตั้งแต่เด็กเลยเข้ามากรุงเทพตอนไหนแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะเป็นทหารหรือเป็นอาชีพอื่นอะไรไงครับพี่
ก็ในส่วนชีวิตส่วนตัวนะครับตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมเป็นคนอำเภอชะอวด
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คนใต้บ้านเรา
คนใต้นะครับก็ผมมีพี่น้องแปดคนคนโตเนี่ยนะครับแก่กว่าผมสิบสองปี
ครับ ครับ พี่อาภากรเป็นคนที่
เป็นผมเป็นคนที่หก
อ่าครับ
นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มีอาชีพเป็นครู
ครับ
อยู่ที่อำเภอชะอวดก็ท่านอยู่สมัยที่คอมมิวนิสต์เยอะนะครับ
อืม
แล้วลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะทำงานก็ก็ไม่ง่ายเหมือนปัจจุบันแล้วก็คุณแม่ก็ดูแล
ครับ ครับ
ลูกๆดูแลเนี่ยดูแลครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
ครับ
แล้วในแปดคนของเราจะมีความสมานสามัคคีกันแล้วก็น้องๆจะเชื่อฟังพี่ๆตามลำดับชั้นลงมานะครับ
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยจะรู้บทบาทในความเป็นพี่ความเป็นน้องนี่ตอนนี้เนี่ยผมเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ยัง ฟังพี่ก็เลย <laughs> นะครับพี่ก็พี่สั่งอะไรผม
โทษครับพี่คนโตตอนนี้ประกอบอาชีพอะไร
เอ่อตอนนี้เกษียณแล้วครับเกษียณผมอีกสองปีเกษียณ
ครับ ก่อนหน้า นะฮะ
ก็เป็นครูเช่นเดียวกัน
เป็นครูเหมือนกันเหมือนคุณพ่อคุณแม่
เป็นครูเหมือนกันอ่าใช่ครับใช่ครับ
โอ้ดีจัง
แล้วก็ครอบครัวผมก็ส่วนใหญ่เป็นครูสองสามคนนะครับ
พี่อาภากรครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยอยากเป็นอะไรอยากเป็นหมออยากเป็นเรืออะไรหรือ
อ๋อคือคืออย่าง
ตั้งใจเป็นทหารแต่ตอนนั้น
คืออย่างนี้ครับว่าคุณพ่อผมเนี่ย ลูกเยอะครอบครัวใหญ่
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ลำบากพอสมควร
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่าใช้จ่ายเยอะผมก็เลยคิดว่าเราจะเรียนอะไรที่ค่าใช้จ่ายน้อยดังนั้นการเป็นทหารเนี่ย
ครับ อืม
พอเราสอบได้เนี่ย
ครับ
ทหารเนี่ยก็ก็จะดูแลอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ถามเรื่องชื่อนิดนึงครับพี่อาภากรเพราะว่าชื่อเนี่ยตั้งแต่เด็กนะฮะหรือว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเล็งไว้ให้เลยหรือเปล่าฮะว่าจะต้องเป็นอยู่กองทัพเรือ
ครับ อ่าคืออย่างนี้ครับว่าคุณพ่ออ่าท่านเป็นครูเนี่ยนะครับเวลาลูกเกิดวันไหนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะตั้งชื่อให้คล้องจองกับช่วงวัน้เกิดวันอะไรเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณพ่อจะตั้งชื่อลูกๆเนี่ย
โอ ครับครับ ครับ
จะลงท้ายด้วยรอเรือผมเองเนี่ยเกิดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณพ่อเนี่ยท่านก็จะไปดูพจนานุกรมอะไรเนี่ยนะครับก็อาภากรเนี่ยแปลว่า
ครับ
ผู้ทำรัศมีอาภาแปลว่ารัศมีกรคือผู้ทำผู้ทำรัศมีก็คือพระอาทิตย์นะ
ครับ ครับ อื
ครับ
มครับ
ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่า
ครับ
ชื่อผมเนี่ยไปตรงกับพระนามของเสด็จเตี่ยนะครับ
ครับ
กรมหลวงชุมพรเนี่ย
ครับ
แต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบทะเลชอบดูทะเลผมว่าโอ้มันรู้สึกเราเบิกบานใจ
อืมครับครับ ครับ
เวลามองไปแล้วมันรู้สึกสบายตานะครับรักทหารเรือผมก็เลยเลือกเหล่าทหารเรือ
ครับ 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 อ๋อเพราะว่าชอบทะเล
นะครับ ชอบทะเล
เห็นทะเลแล้วมีความสุขตั้งแต่เด็กนะฮะ
ใช่ครับมีความสุข
พอมีโอกาสได้เข้าเตรียมทหารก็เลยเลือกเหล่าทหารเรือ
ใช่ครับ
โอ
ผ้มก็เพิ่งจะทราบ
ครับ
ช่วงนั้นว่าอาภากรเนี่ยตรงกับพระนามของเสด็จเตี่ย
นะเกิดมาเพื่อเป็นทหารเรือจริงๆ
คือในช่วงเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยก็มี
<laughs> ครับ
ก็มีนายทหารที่ที่จบโรงเรียนในเรือแล้วมาเป็นนายทหารปกครองเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็บอกผมนะครับว่าให้ไปเปลี่ยนชื่อเสีย
อืม
เพราะมันไปตรงพระนามของพระองค์ท่าน
อืมครับครับ
แต่ผมไม่เปลี่ยนนะเพราะคุณพ่อตั้งให้แต่ผมยึดถือตลอดเวลาว่า
ครับ ครับ
เราจะไม่ให้ชื่อนี้เนี่ย เสียหาย
อืมโอ้ดีจังเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดถึงตลอดเวลาเลย
ครับครับครับ
นะครับก็ตอนเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ยก็คือพลเรือโทวินัยกล่อมอินนะท่านเป็นเตรียมทหารรุ่นที่สิบหก
ครับ ครับ ครับ
ผมรุ่นที่ยี่สิบสี่นะครับ
ครับ
ท่านก็มาเยี่ยมน้องๆที่โรงเรียนเนี่ยแล้วท่านเอาวิดีโอเทปการฝึกของหน่วยซีลมาให้ดูตอนนั้นท่านเพิ่งจบซีลของสหรัฐ
โอ้โห
แต่ว่าท่านก็ให้ดูการฝึกซีลในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เป็นการถ่ายกันเอง
ครับ ครับ
ก็ถ่ายกันเองภายใน ผมมีความรู้สึกว่า มันท้าทายมันท้าทายความเป็นลูกผู้ชายมากเลย
ครับ
ผมก็เลยตั้งใจผมไม่ได้บอกให้ใครทราบหรอกแต่ตัวผมเองเนี่ยผมคิด
ครับ ครับ
ว่าผมจบนักเรียนในเรือแล้วผมต้องไปฝึกหน่วยซีลไว้ได้
ครับ
คือหลักสูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ท่านมาเปิดวิดีโอให้ดูเนี่ย จุดประสงค์คือเพื่อที่จะเชิญชวนนักเรียนเตรียมทหารไปฝึกนะฮะ
เอ่อก็ก็ไม่เชิงครับก็เหมือนกับว่า
อ๋อ ให้ดูเฉย
อ่ามันก็จะมีโรงอาหารอะไรเนี่ยแล้วก็เปิดให้ดูอะไรเนี่ยนะครับท่านก็เปิดให้ดู
ๆครับครับ อื มครับ ครับ แต่เราสนใจ
แต่เราสนใจนะครับ
มีเพื่อนๆคนอื่นสนใจด้วยไหมฮะ
ผมไม่ไม่ทราบ <laughs> แต่เราเก็บไว้ในใจคนเดียวนะครับเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยผม
<laughs> แต่เราเก็บไว้ในใจลึกๆเออ
ผมก็เลยต้องวางแผนอีกว่าผมจะเล่นกีฬาอะไรที่ร่างกายผมจะแข็งแรงและฝึกให้จบ
อันนั้นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่จบโอ
เป็นนักเรียนเตรียมทหาร้
แสดงว่าแพลนนาน
แฟนนานนะคือเปอร์เซ็นต์ของคนจบเนี่ยน้อยมากจบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยจบได้แค่สามสิบคนก็จะเฉลี่ยประมาณนี้
ครับ เตรียมตัวยังไงครับพี่ตอนนั้นที่บอกต้องไปเล่นหลายกีฬา
พอผมเป็นขึ้นเหล่าคือขึ้นโรงเรียนในเรือเนี่ยผมก็ต้องเลือกผมก็เลือกว่ายน้ำกีฬาว่ายน้ำเนี่ยจริงๆผมอ่ะบ้านที่ชะอวดผมอยู่ติดคลองเด็กๆนะเราก็เล่นน้ำในคลอง
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็พอจะว่ายน้ำเป็นอยู่บ้างแต่ก็ต้องมาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ครับ ครับ
เพื่อว่ายน้ำให้ถูกต้องนอกจากว่ายน้ำแล้วผมก็เล่นโปโลน้ำโปโลน้ำก็ต้องใช้ความทรหด
โอ้ โอ้โหต้องอึดอ่ะเออ
พอสมควรนะ ในการที่จะต้อง
ฮะ
เล่นฟุตบอลไปด้วยพยุงตัวในน้ำอะไรเนี่ยต้องว่ายโอ้หลากหลาย นอกจากนั้นผมก็ไปเล่นกีฬาเขาเรียกว่าปัญจกีฬาทหารปัญจแปลว่าห้านะครับ
ปัญจ ห้า
ห้าคือกีฬาห้าอย่าง
ต้องแข่งห้าอย่างเพื่อที่ชนะ
ห้าอย่าง ใช่คล้ายๆคล้ายๆกับทศกีฬาใช่ไหมทศกีฬามันสิบอย่าง
อ๋ออย่างนั้นอืมอืมอืม
นี้ปัญจกีฬาทหารนี่ห้าอย่าง
ครับ ครับ
ก็จะมี วิ่งในพื้นประเทศวิ่งก็วิ่งค่อนข้างไกลวิ่งแปดกิโลเมตร
ครับ ครับ โอ้โห
แล้วก็มีวิ่งวิบากอะไรเนี้ยสี่ร้อยเมตรนะครับใช่แล้วก็มีว่ายน้ำข้ามเครื่องกีดขวางแล้วก็มียิงปืน
เทรลเทรล <laughs> ฮะ
แล้วก็มีขว้างลูกระเบิด
โอ้โห
ห้าอย่าง
ครบเครื่องปัญจนะฮะ
ใช่นะเพราะฉะนั้นผมว่าโอ้
ต้องอึด
ผมนอกจากเล่นกีฬาแล้วเนี่ยวันหยุดผมยังไปเล่นวินเซิร์ฟอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ไปเล่นเรือใบผมไม่ค่อยพอวันหยุดผมไม่ค่อยกลับอ่ะผมจะอยู่โรงเรียน
ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ วินเซิร์ฟในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นกลุ่มนักเรียนในเรือเขาเล่นกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะพี่อาภากร
ใช่อะ นักเรียนในเรือ เอ่อตอนนั้นก็มีเรือใบแล้วก็มีวินเซิร์ฟ
อันนี้เป็นกิจกรรมของนักเรียนในเรือไหม
นักเรียนในเรือครับในแล้วแล้วสนุกสนานตอนนั้นนะแล้วก็เสี่ยงด้วย
อ๋อฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ
เพราะว่าเล่นวินเซิร์ฟไปเราต้องดูเรือสินค้าลำใหญ่มา <laughs> เราต้องระวังให้ดีบางทีไปพระพระสมุทรเจดีย์ฝั่งพระประแดงเนี่ย
โอ้โห
ฝั่งข้ามไปทางโน้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
นะก็ท้าทายพอสมควรเพราะเราจะมีความหลากหลาย
ครับ
ในการเล่นกีฬา
ครับครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราจะซ้อมซ้อมกีฬา
ครับ แล้วพอหลังจากที่เราฝึกซ้อมเตรียมร่างกายนะฮะเล่นหลากหลายกีฬาเนี่ยวันที่เราไป ฝึกนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเนี่ย
ครับ
เป็นตอนที่จบ
ใช่ครับจบคือจบโรงเรียนในเรือเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปเป็นนายทหารฝึกที่โรงเรียนสื่อสาร
โรงเรียนนายร้อยแล้ว ครับ ครับ
สื่อสารทหารเรือนะครับผมก็ซ้อมตัวเอง
ครับ ครับ
ช่วงนั้นก็ มีการแข่งกีฬาราชนาวีนะครับแต่ละหน่วยเราก็มีการแข่งเพราะว่าเราได้ฟิตตัวเองด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
หลังจากนั้นอีกปีหนึ่งผมถึงไปฝึกหลักสูตรนักเรียนนักลายใต้น้ำจู่โจม
นะครับ
เป็นรุ่นที่สิบเจ็ด
ครับ
เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ไอ้หลักสูตรนี้นะครับว่ากันว่าเป็นหลักสูตรที่โอ้โหผ่านได้ยาก
ครับ
แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เรียกว่าหนักที่สุดในบรรดาหลักสูตรต่างๆของการฝึกนะอันนี้กองทัพทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับทุกคนยอมรับนะตอนที่ฝึกเป็นยังไงบ้างครับ
คือคือจริงๆเนี่ย ก็เป็นหลักสูตรของ กองทัพเรือสหรัฐนะครับเป็นคนที่มีการคิดพัฒนา
ครับ
แล้วก็กำหนดหลักสูตรเนี่ยแล้วก็ฐานเรือเนี่ย
ครับ
ก็ส่งคนไปเรียนนะครับ
ครับ
คือในห่วงแรกเนี่ยก็ไม่ได้เรียนหลักสูตรนี้โดยตรงหรอกเราเริ่มจากเรียนการดำน้ำก่อน
ครับ ครับ
นี่ต่อมาเนี่ยตอนสงคราม โลกครั้งที่สองจบเนี่ย
ครับ
ก็เห็นความสำคัญ ของหน่วยเนี่ยหน่วยซีลเนี่ยตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมในการที่จะใช้วิธีการไปก่อวินาศกรรมเรือรบข้าศึกเนี่ยดำน้ำ
ครับ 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 ครับ
เอา ระเบิดไป
ไปติด
ไปติดทำให้เรือรบเสียหายเนี่ยนะครับก็ถือว่ากำลังส่วนนี้เป็นกำลังเล็กๆแต่สร้างความเสียหายกับศัตรูอย่างใหญ่หลวงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ กองทัพเรือสหรัฐมีการพัฒนา
อืม
หน่วยนี้ขึ้นมาแล้วเราเองเนี่ยก็ส่งคนไปเรียนอย่างที่ผมบอกว่าพี่วินัยใช่ไหมจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีพี่อีกสองสามท่านนะครับ
ครับ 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 ครับ
ที่ที่ไปฝึกที่นั่นเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาเราก็ส่งคนไปฝึกอีกผมผมไม่ได้ไปฝึกนะครับบางคนอาจจะดูทางโซเชียลบอกว่าผมไปฝึก
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้ว ในช่วงที่ผมจบมาเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยแล้วก็ประสบปัญหา
ครับ ครับ
ในเรื่องของงบประมาณทำให้โดนตัด
ครับ ครับ
นะครับก็รุ่นก่อนผมรุ่นพี่ก่อนผมได้ไปแต่พอรุ่นผมเนี่ย ผมไม่ได้ไปมันโดนตัดงบลงไป
ครับ ครับ
แล้วก็น้องๆอีกประมาณ เกือบสิบรุ่นถึงจะได้ไปนะครับเราก็เอาหลักสูตรของของสหรัฐเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นแม่แบบ
อืม
ในการมาฝึกของเราตอนผมฝึกเนี่ยสามสิบหนึ่งสัปดาห์
ครับครับ แล้ววันที่เราไปฝึกนะพี่อาภากรนะฮะด้วยชื่อว่านักทำลายใต้น้ำจู่โจมเนี่ยมันก็โอ้โหหนักหน่วง
ครับ
ตอนนั้นพี่มีความหวั่นใจอะไรไหมฮะ
คือจริงๆแล้วถ้าเราเตรียมการพร้อมเนี่ยเราไม่กลัวอะไรที่จะเกิดขึ้น
ครับ ไม่กลัวนะฮะก็คือว่าเรื่องของจิตใจนะมันต้องเข้มแข็งอย่างที่สุดนะ
คือผมคิดว่าเนี่ยถ้าเราจะมีจิตใจที่ที่เข้มแข็งได้เนี่ย
เพราะฉะนั้น ครับ
เราต้องต้องเตรียมการ แล้วก็เราต้องมีความพร้อมทั้งร่างกาย
ครับ
ถ้าผมไม่เตรียมการนะผมจิตใจแข็งแกร่งไปไม่รอด
ครับ
ไปไม่รอดจริงๆก็ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะลาออกเลยนะ
ครับ ครับ
คือบางคนเนี่ยพอเจอหนักเนี่ยเขาจะลาออกคือรุ่นผมตอนนั้นก็รู้สึกจะมาตอนแรกแปดสิบกว่าคน
ครับ
นะครับ ก็ทยอยออกไปเรื่อย <laughs> ผมเนี่ยเป็นหัวหน้านักเรียนเพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอาวุโสสูงสุดผมเป็นเรือโทเนี่ยนะครับก็มีเพื่อนผมสองสามคนนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีระดับประทวนเนี่ยที่มาฝึกด้วยกันก็ถือว่าเป็นหัวหน้าก็ต้องรับภาระเยอะพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโรงเรียนในเรือเนี่ยมันฝึกความเป็นผู้นำฮะเพราะเราต้องนำไม่ได้โรงเรียนในเรือฝึกความเป็นผู้นำแต่ผม
ครับ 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 จุดไหนครับพี่ที่เป็นจุดที่ทำให้เสียเพื่อนๆไปมากที่สุด แบกซุงเนี่ยนะฮะ <laughs>
คือจริงๆจะว่าไปแล้ววันๆหนึ่งเราทำอะไรไม่เยอะนะ <laughs> ในตอนฝึกเนี่ย <laughs> เช่น เราจะ พี ที ก็สองชั่วโมงต่อด้วย ไปวิ่งอีกสักสองชั่วโมง
โอ้
ว่ายน้ำสักสองชั่วโมง
ครับ
แบกซุงสองชั่วโมงเราก็ทำเวียนอยู่เงี้ย ในแต่ละวันเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง
อยู่อย่างเงี้ย ครับ
สร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายคือคือบางทีพอช่วงการฝึกเราก็จะไปคือเราอยู่ในสภาพที่มันมันเหนื่อยมันหนักมันอะไรบางทีครูฝึกก็ชอบแกล้งนะ
คือ ครับ ครับ
เช่นว่า ยั่วยวนนะ
ฮะ
บางทีไปวิ่งตามชายหาดตามตลาดที่คนอื่น
ฮะ ฮะ
ก็มาชิวๆมากินอะไรกันเนี่ย
ฮะ
โอ้แม่งเราอะไรวะ โดนอะไรกันเนี่ยนี่
วิ่งอยู่ไม่ได้หยุดเลย
เหนื่อยแล้วบางทีพอเหนื่อยมากๆเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีจุดแล้วว่า
ครับ
เราจะไปต่อหรือเราจะหยุดดี
ครับ
นี่ตรงนี้ผมว่าก็เป็นจุดเปราะบางแล้วมันมีหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
คือการฝึกนี้เนี่ย มันจะต้องเจอความหนักหนักก็หนักมากที่สุดง่วงที่สุด
ครับ
ยากลำบากที่สุดทรมานจิตใจมากที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็บางทีร่างกายก็ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ก็เราต้องทนมันให้ได้นะ
ครับ คือจริงๆแล้วผมเข้าใจว่า ทำไมมันต้องไปถึงขีดจำกัดของมนุษย์นะ เพราะเวลาคนเราเนี่ยมันจวนเจียนตรงนั้นแหละมันจะเกิดความกลัวและความท้อแท้อย่างที่สุดเลย
ครับ ใช่
พอมันเหนื่อยที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็อยากจะนอนอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะทำอะไร
ใช่ครับก็เขาเรียกว่าถอดใจภาษาทหารถอดใจ
ถอดใจเออถอดใจเลยคำนั้นนะคำนั้น
คือคนแพ้ก็ต้องออกไปเลยเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ว่า
ครับ ใจ
เราไม่ใช่ว่าจะไม่ให้เพื่อนอยู่กว่าใครจะลาออกนะโอ้เพื่อนเพื่อนไปลากฉุดกระชากมาอยู่ต่อเฮ้ยอยู่ต่อ
ดึงกันแล้วดึงกันอีกอืมอืม
เราดึงกันแล้วเราดึงเราไม่ใช่ว่า เสียเพื่อนไปแล้วเราเอ้ยคุณจะไปก็ไปไม่ใช่
ครับ ครับ
เราจะช่วยกัน
ครับ
นะแต่ว่าก็อย่างว่าบางทีพอคนถอดใจแล้วเนี่ยอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่กูจะไปก็ไปอย่างเดียว
กูจะขาดใจแล้ว
เออใช่ใช่ใช่อยากจะไปหาความสุขแล้วนี่มันนรกชัดๆเลยเนี่ย
เออ เออเออ
สวรรค์กับนรกบางทีมันอยู่มันอยู่ใกล้กันนะไม่ใช่อยู่ไกลกันเลยนะเออนะครับ
ครับ ครับครับ พี่อาภากรสำหรับส่วนตัวเองนะฮะ
ครับ
จุดไหนที่คิดว่า เป็นจุดเปราะบางที่สุดของในการฝึกนักทำลายใต้น้ำจู่โจม เป็นจุดที่รู้สึกแบบเหนื่อยกับตรงนั้นที่สุดอะ
ที่มันจะเป็นจุดประบานอย่างเช่นในเรื่องการฝึกสัปดาห์นรกเนี่ย เราจะต้องผ่านการฝึกหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงคือห้าวันห้าคืนโดยไม่มีการนอนนะ
โอ้โห ห้าวันห้าคืนไม่ได้นอนเลยคือยืนแบกเรือยางยังหลับเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
<laughs> สัปดาห์นรกนั่นใช่ไหมฮะที่บอกว่าเปราะบางที่สุด
คือ ใช่ใช่ใช่สัปดาห์นั้นแล้ว
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเสียเพื่อนไปมากที่สุดนะผมว่าไม่ได้นอนห้าวัน
คือจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็เสียกันไปเยอะ
ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ
ทีละหน่อยทีละหน่อยเพราะว่าครูฝึกเนี่ยหลักสูตรเนี่ยก็มีวิธีการถ้าอยู่ๆมาสัปดาห์โลกเลยเนี่ยอันตรายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะต้องฝึกความแข็งแกร่ง
ครับ
มาเป็น step step นะครับช่วงนี้เป็นการฝึกเตรียมเตรียมตัวช่วงนี้เป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ช่วงนี้เป็นการฝึกจริงจังแล้วก็มีการ
ครับ ครับ
test เพื่อเข้าสัปดาห์นรกพอถึงสัปดาห์นรกก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยผ่านการฝึก
ครับ
มาหนักพอสมควรช่วงตอนแรกเนี่ยออกกันไปใครไม่พร้อมก็ออกไปใครไม่พร้อมก็ออกไป
ร้อยเนี่ยที่บอกว่าผ่านมาสามสิบเนี่ยอาจจะตอนนั้นอาจจะเหลือแค่ห้าสิบแล้วใช่ไหม
อ่า
สัปดาห์นรก
บางทีอาจจะแค่สี่สิบคน
เหลือสี่สิบแล้ว
แต่จริงๆเนี่ยคนพอเข้าสัปดาห์นรกเขาก็แกร่งนะครับจริงๆช่วงสัปดาห์นรกก็มีคนออกเนี่ยเขาออกไม่เยอะนะก็ออกกว่าหน้านั้นเยอะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็จะได้คนที่แกร่งจริงที่จะเข้ามานะครับ
ครับ อืมครับ
ในห้าวันห้าคืนก็จะมีหลายปัญหานะครับที่เราต้องต้องฝึกเนี่ยก็คือว่าในแต่ละห่วงเนี่ยก็ใช้หกชั่วโมงสี่
ครับ ครับ ครับ
หก ยี่สิบสี่ก็สี่ช่วง ครูฝึกมีสามชุดแต่นักเรียนมีชุดเดียว
ครับ
ครูฝึกก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็
ครับ ครับ
แต่ละชุดของครูฝึกก็มีโจทย์มีอะไรของครูฝึกครูฝึกก็จะเล่นไปตามบทบาท
ครับ อืม
เราก็ต้องเล่นไปตามบทบาทของเรา
ครับ
เราเราต้องรับให้ได้ในในทุกเรื่องนะครับ
ครับ แล้วสภาวะของ ที่บอกว่าทะเลเย็นๆเนี่ยเราเราฝึกยังไงครับพี่ตอนนั้นนะทะเลเย็นๆอย่างอย่างที่เมืองไทยมันไม่มี
ครับ อ๋อครับก็เป็นเป็นห่วงหนึ่งของสัปดาห์นรกนะครับ
ครับ
หลักสูตรของ สหรัฐเนี่ยพอเริ่มต้นสัปดาห์นรก
ครับ
เขาใช้วิธีการฉีดน้ำเย็น
อ๋อฉีดน้ำเย็น
ถ้าที่ผมทราบฉีดน้ำเย็น ฉีดน้ำเย็นแล้ว
อืม
ทางนู้นก็ออกกำลังกายไปยึดพื้น
ครับ
สกอตจัมป์อะไรเนี่ยก็นั้นไป
ครูฝึกก็ฉีดไป
ใช่ฮะฉีดน้ำเย็น
โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
แล้วก็แช่แช่น้ำในทะเลซึ่งซานดิเอโกก็น้ำเย็น
ครับ ครับ
ช่วงนั้นก็ทำให้คนเนี่ยออกไปเยอะเหมือนกันนี่การหลักสูตรของเราก็ต้อง apply ต้องประยุกต์เนี่ยว่าจะทำไงให้เหมาะสมกับบ้านเราก็มีวิธีการเลยใช้น้ำแข็งอ่างน้ำแข็ง
ครับ ครับ ครับ
ให้นักเรียนนักเรียนเนี่ยไปแช่น้ำแข็ง
ครับ ครับ
นะก็หนาวเหมือนกันนะตอนนั้นก็สั่นเลยฮะ
โอ้โหหนาวมากนะครับ
สาวหนาวมาก
เข้าใจเลยแล้วครับนะฮะ
ครับแล้วก็พอสัปดาห์โลกเสร็จเนี่ยในรุ่นของผมลาออกไปก็ประมาณสักสามสี่คนเองไม่เยอะ
ครับ อ๋อไม่เยอะในช่วงสัปดาห์นรก
ครับ ช่วงสัปดาห์โลกแต่ตอนนั้นก็จากที่ผมว่ารู้สึกตอนจะแปดสิบกว่าคนผมจำไม่ได้จะเรียกตอนแรกก็เหลือประมาณสัก
ครับ ครับ
ยี่สิบกว่าคนละ
โอ้โหก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับครับ
ใช่อ่ะยี่ยี่สิบกว่าคนละยี่สิบยี่สิบกว่าที่จบสัปดาห์นรก
ครับ ครับโอ้โหเรียกว่านะฮะสุดท้ายก็ผ่านมาได้
จริงๆยังไม่จบนะครับสัปดาห์นรกยังไม่จบ
ที่ เอ้า ไม่จบอีกฮะ
ยังสัปดาห์นรกเนี่ยสัปดาห์ที่สิบหนึ่งนะครับมันยังมีอีกยี่สิบสัปดาห์ที่เราต้องฝึก
พอผ่านสัปดาห์นรกมาแล้วเอาผมนึกว่านั่นคือพีคแล้วจบไม่ใช่
ยังยังยัง
อีกยี่สิบสัปดาห์
ใช่
โอ้โหและแล้วที่เหลือทำอะไรพี่
คือพอสัปดาห์นรกเนี่ยพอคนผ่านเนี่ย
ครับ
เราก็รู้แล้วว่า คนเหล่านี้มีความพร้อมที่จะฝึกเอาวิชานักทำลายใต้น้ำจู่โจม
อืมคราวนี้ก็มาฝึกเรื่อง
ใช่เช่น
ทฤษฎีต่างๆครับ
ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเรื่องการดำน้ำเรื่องอาวุธศึกษา
ครับ ครับ
เรื่องของการสำรวจหาดเรื่องของระเบิดการทำลายอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องเรื่องที่ในเป็นวิชาชีพของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ครับ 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 ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีภาคทะเลก่อน
ครับ
แล้วก็ภาคป่าตรงนี้ก็สาหัสสากันพอสมควร
ไม่เบานะ
ก็ตั้งแต่ภาคทะเลแล้ว ภาคทะเลเนี่ยส่วนใหญ่พอไปช่วงไปฝึกเนี่ยเป็นช่วงมรสุมคลื่นลมแรงมากแต่เราต้องปฏิบัติให้ได้
ครับ
ช่วงนั้นก็จะเมาคลื่นแต่ว่าการเมาคลื่นเนี่ย เราต้องทำงานให้ได้ไม่ใช่เมาคลื่นแล้วเราก็ไปนอนไม่ใช่ไม่ใช่
นอน อืมต้องทำงานขณะเมาคลื่น
ต้องต้องต้องทำงานขณะเมาคลื่น
พี่แล้วแล้วเวลาเราจะไปเมาคลื่นเนี่ยเราไปหาทะเลตรงไหนให้มันเมาขนาดนั้น
ก็ภาคตะวันออกเนี่ยครับคือมันเป็นฤดูมรสุม นะครับประมาณเดือน
บึมบึม
กรกฎาคมสิงหาเนี่ย
<laughs> เอ่อในช่วงยี่สิบสัปดาห์หลังเนี่ยผมว่าคนออกน่าจะน้อยละเพราะเป็นเรื่องของการเรียน
ก็ก็มีออกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องผ่านเกณฑ์การทดสอบนะครับอย่างเช่นนายทหารอย่างผมเนี่ย
มีเหรอฮะ อืมครับ ครับ
ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ถ้าระดับประทวนแต่จริงๆเราก็ถอดยศนั่นแหละแต่ว่าผมก็เนื่องจากนายทหารเราต้องเป็นผู้นำดังนั้นเราจะต้องผ่านเกณฑ์นะ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ระดับประทวนก็ผ่านเกณฑ์ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไม่ผ่านเกณฑ์นี้ก็ก็ต้องออกไปหรือบางคนเมื่อมาฝึกแล้วเนี่ย
ครับ
เ, เรื่องของนิสัยส่วนบุคคลเนี่ยช่วยส่วนรวมไหมอะไรเนี่ยบางคนอาจจะเหมือนกับยังมีนิสัยเห็นแก่ตัวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืม
ก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามีการตัดคะแนนความประพฤติอะไรเนี่ย
อืมครับครับครับก็เรียกว่าเก็บคะแนนมาตลอดยี่สิบสัปดาห์
นะครับ ก็บาง ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับ
ไม่ได้หมายความว่าผ่านสัปดาห์โลกมาแล้วทุกคนจะจบหมดไม่ใช่
ครับ ครับ
ความหนักความที่บอกว่าโหดอะไรเนี่ยจริงๆมันมีเหตุผลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ใช่ว่าทำมาแล้วเราแบบไร้สาระนะไม่ใช่เล่นอะไร
ครับครับครับ
คือว่าทหารเรือเราเนี่ยต้องทำงานกับธรรมชาติที่ไม่เหมือนมนุษย์ที่เดินบนบกนะครับ
ครับ ครับ ครับถูกต้อง
เราต้องอยู่ในทะเล
อืม
แล้วก็หน่วยซีลเนี่ยบางทีทำงานในสภาวะที่ที่ไม่ปกติที่คนอื่นๆก็ทำไม่ได้อะเช่น
ครับ
การดำน้ำเข้าสู่ที่หมายในสภาวะคลื่นลมแรง
ครับ
จะต้องไปขึ้นในโขดหินที่มันอันตรายคลื่นซัดอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
คือในสภาวะที่ ฝ่ายตรงข้ามคาดไม่ถึง
ไอ้สภาพอย่างนี้ไม่มีใครกล้าดำน้ำมาหรอกมันโอ้โหทะเลรุนแรงขนาดนี้ตาย
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่
เราต้องไปแบบนั้น
ใช่แล้วก็ต้องทำงานเป็นทีมด้วยต้องทำงานเป็นทีมเพราะว่า
อืม
เราเป็นชุดเล็กๆที่ไปเนี่ยคนใดคนหนึ่งในทีมเนี่ยถ้าไปไม่ได้กับเราเนี่ยทีมมันจะ
ครับ
ปฏิบัติภารกิจไม่ได้
เราก็ต้องคอยจะช่วยคนนั้นอยู
เราต้องเราต้องไปเป็น่ทีมไม่ได้ดังนั้นการฝึกเราต้องมีแบกซุง
ครับอืม ครับ
เราต้องมีแบกเรือยางเพราะทุกคนนี่จะต้องนำทีมไปได้
ครับ ครับ
คนอ่อนแออะไรเราต้องช่วยช่วยดันไปได้นะครับ
อืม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 เข้าใจแล้ว
นี่คือเป็นจุดมุ่งหมายของการฝึกทำไมต้องใช้ซุง
ครับ ครับ
ที่มันหนักเนี่ย
ครับ
เพราะว่าในภาวะที่เราไปชุดเล็กๆเนี่ยโอ้ปืนบ้างลูกปืนบ้างเดี๋ยวก็ระเบิดเดี๋ยวก็ของนู่น
ครับ อืม อืม
เยอะแยะมากมายที่เราต้องนำพาไปเนี่ย
ถูกต้องครับโอ้เนี่ยนะครับหลายคนนะที่ดูอยู่ข้างนอกนะในฐานะที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่นะบางทีเนี่ยก็
นะครับ
ชอบคอมเมนต์น่ะนะ จะฝึกทำไมให้มันหนักหน่วงเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็นู่นโน่นนี่หลายคนพูดนะพอมาฟังนะพี่อาภากรพูดแล้วถึงบางอ้อแล้วก็เข้าใจว่า
ถูกต้องครับ
จะฝึกหนักไปทำไมเนี่ยมันมีเหตุผลนะน้องๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมพอพี่ๆเข้ามาเล่าให้ฟังนะก็เก็ตนะ พี่อาภากรครับพอหลังจากที่จบหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนะครับแล้วก็ได้เข็มที่ทุกคนภาคภูมิใจนะฮะจะเป็น
ครับ
อันนี้นะครับนี่นะครับนี่คือนี่คือ
นี่นะ ครับแล้วก็ ฉลามทะยานเหนือเกลียวคลื่นนะ
ครับเรียกว่าถ้าใครเห็นสัญลักษณ์นี้นะฮะนั่นหมายความว่าบุคคลคนนี้ผ่าน
ครับ ครับ
หลักสูตรนี้มาแล้ว
ใช่ครับ
ลูกผู้ชายตัวจริง <laughs> เข็มแห่งความภาคภูมิใจนะพี่อภากรครับพอหลังจากที่เราเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแล้วเนี่ย
ครับ
ภารกิจที่หน่วยเนี่ยจะต้องไปปฏิบัติเนี่ยในเรื่องของชีวิตจริงเนี่ยที่เราเคยได้ไปปฏิบัติเนี่ยมีภารกิจอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องของการปราบปราม โจรสลัด ที่โซมาเลีย
โอ้โห ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ